Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมาวิต้าจาก Nature Gift
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Click for Trick นะครับ by พี่บ๊อบนัททีนั่นเองนะครับอ้าววันนี้พี่บ๊อบจะมาสอนทำให้เราคิดเลขเร็วขึ้นด้วยสูตรต่างๆนะครับที่ทำให้บางทีแล้วการคูณไม่ต้องคูณการหารไม่ต้องหารการบวกการลบง่ายเหลือเกินนะครับวันนี้จะทำให้น้องๆสามารถคูณเลขสิบกว่า เลขสิบกว่าๆนะครับอย่างเช่นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเอามาคูณกันสิบกว่าๆคูณกันโดยไม่ต้องตั้งคูณ จะทำให้เร็วเหลือเกินนะครับเขาบอกว่าสิบกว่าๆคูณกันไวเหมือนโกหกเลยจริงๆมาดูกันครับว่าจะไวยังไงนะครับอ่ะมาดูครับ เลขสิบกว่าๆวันนี้พี่บ๊อบเริ่มต้นด้วยสิบเอ็ดคูณสิบสี่นะครับถ้าใครที่ แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเลยนะครับทำยังไงฮะสิบเอ็ดคูณสิบสี่น้องๆก็เอา สิบเอ็ดตั้ง แล้วคูณด้วยสิบสี่ถูกไหมครับหรือบางคนก็บอกว่าเอาสิบสี่ตั้งแล้วคูณด้วยสิบเอ็ดถูกไหมครับ อันนี้อาจจะดูเหมือนธรรมดาธรรมดานะครับก็คูณไปคูณมาครับได้เป็นสี่นะครับได้เป็นสี่สิบสี่อันนี้ก็ได้เป็นด้านบนก็ได้หนึ่งคูณก็เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกกันก็ได้เป็นหนึ่งห้าสี่นะครับแม้กระทั่งเอาสิบสี่ตั้งคูณด้วยสิบเอ็ดก็เหมือนกันครับได้หนึ่งกับสี่ได้หนึ่งกับสี่บวกกันได้หนึ่งห้าสี่เช่นเดียวกันนะครับนี่คือคำตอบหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นี่คือคำตอบอ้าวถ้า คำตอบก็ออกมาอย่างนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับถ้าเป็นสิบกว่าๆตัวอื่นล่ะสิบสามคูณสิบห้าเออนี่เริ่มยากขึ้นมานิดหนึ่งแล้วถ้าสิบสามคูณสิบห้าทำไงครับ ก็สิบสามตั้งคูณสิบห้าก็ได้ครับหรือว่าเอาสิบห้าตั้ง แล้วคูณด้วยสิบสามก็ได้เหมือนกัน คูณไปก็เนี่ยนะครับ
น้องก็ใช้ห้าคูณสามได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งห้าหนึ่งห้าทดหนึ่งเป็นเป็นหกสามคูณหนึ่งได้สามหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง
รวมกันเป็นหนึ่งเก้าห้าเช่นเดียวกันครับคำตอบตัวนี้ก็ต้องออกมาเป็นหนึ่งเก้าห้าด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเลขตัวเดียวกันอ่ะถ้าหนึ่งเก้าห้าปุ๊บเราก็ใส่คำตอบไปเลยครับว่าหนึ่งเก้าห้า มาดูตัวต่อไปครับสิบห้าคูณสิบสี่เออสิบห้าคูณสิบสี่ทำไงครับบางคนก็บอกตั้งคูณเหมือนเมื่อกี้แหละครับตั้งคูณก็ได้คำตอบออกมาเป็นสองร้อยสิบแต่จากนี้ไปเลขสิบกว่าๆคูณกันจะเร็วคูณกันไวเหมือนโกหกด้วยเทคนิคดังต่อไปนี้ครับเทคนิคแรกครับ ตัวหลังคำตอบตัวหลังให้เอาตัวหลังคูณกันได้คำตอบตัวท้าย ตัวหลังนะครับอย่างเช่นสิบห้ากับสิบเจ็ดก็เอาห้ากับเจ็ดคูณกันได้คำตอบตัวท้ายทันทีนะครับส่วนตัวกลางตัวถัดมาครับจะได้จากตัวหลังบวกกัน เมื่อกี้สิบห้าคูณสิบเจ็ดใช่ไหมครับเอามาคูณกันได้ตัวท้ายห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็ได้ตัวกลางเรียบร้อย ส่วนตัวหน้าคือหนึ่งครับและถ้ามีตัวทดก็บวกเข้าไปเพิ่มเติมมาดูกันครับว่าทำยังไงตัวอย่างนะครับสิบเอ็ดคูณสิบสี่เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราได้ได้คูณตั้งคูณกันไปนะครับ ตัวท้ายเกิดจากหนึ่งคูณสี่ครับเห็นไหมฮะพี่บ๊อบสังเกตให้ดูนะครับวงให้ดูว่าตัวไหนตัวท้ายนะครับตัวท้ายคือเลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับนี่คือตัวท้าย ตัวท้ายเลขหนึ่งกับเลขสี่เอามาคูณกันครับได้คำตอบตัวสุดท้ายคือสี่ตั้งไว้ก่อนนะครับจากนั้นมาดูตัวถัดมาครับตัวถัดมาเกิดจากหนึ่งบวกสี่ครับพี่บ๊อบบอกแล้วตัวที่สองถัดมาเกิดจากตัวท้ายบวกกันนะครับตัวท้ายคือหนึ่งกับสี่บวกกันแล้วได้หนึ่งบวกสี่ได้ได้ห้าใส่ลงไปครับ ส่วนตัวหน้าคือเลขหนึ่งครับ ถ้ามีตัวทดมีตัวทดไหมครับไม่มีตัวทดก็ตอบหนึ่งห้าสี่นี่คือคำตอบครับอ่ะง่ายไหมครับมาดูนะครับอันต่อมานะครับตัวท้ายคืออะไรครับสามกับห้าใช่ไหมครับคำตอบตัวท้ายคือสามคูณสามคูณห้าได้สิบห้าถูกไหมครับจะใส่ห้าแล้วทดหนึ่งครับใส่ห้าครับทดหนึ่งไว้ก่อนลอยๆไว้อยู่ข้างบนนะครับตัวต่อมา สามบวกห้าได้แปดครับบวกห้าได้แปดทดหนึ่งใช่ไหมครับเอามาบวกครับเป็นเก้าครับ คำตอบออกมาเป็นเก้าครับ แต่ตัวหน้าก็คือใส่หนึ่งครับคำนี้คำตอบก็คือหนึ่งห้าเก้านั่นเองคือคำตอบทันไหมครับหนึ่งห้าเก้าคือคำตอบนะครับอ่ะพี่บ๊อบวงไว้นะครับคำตอบหนึ่งเก้าห้าอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีตัวเลขตัวท้ายถ้ามีสองหลักนะครับให้ใส่แค่หลักเดียวให้ใส่ห้าแล้วทดไปหนึ่งนะครับใส่ห้าแล้วทดหนึ่งเห็นไหมครับพอตรงนี้สามบวกห้าได้แปดใช่ไหมครับไปบวกอีกหนึ่งก็เลยเป็นเก้าถูกไหมฮะแล้วตัวหน้าคือเลขหนึ่งนั่นเองก็เป็นหนึ่งเก้าห้ามาดูตัวต่อไปครับตัวอย่างสุดท้ายที่พี่บ๊อบขึ้นไว้คือสิบห้าคูณสิบสี่นะครับทำยังไงครับตัวท้ายคือตัวห้ากับตัวสี่ถูกไหมครับเอาห้า สี่คูณกันครับห้าคูณสี่ได้ยี่สิบครับใส่ศูนย์แล้วทดสองถูกไหมฮะยี่สิบใส่ศูนย์คือตัวหลังนะครับทดสองคือตัวหน้าใส่ศูนย์แล้วทดสองอย่างนี้ครับ คำตอบนะครับตัวต่อมาคืออะไรครับเอาตัวหลังบวกกันครับห้าบวกสี่ได้ได้เก้านะครับทดอีกสองบวกกันได้เท่าไหร่ครับสองบวกเก้าได้ได้สิบเอ็ดครับใส่หนึ่งทดหนึ่งครับสองบวกเก้าได้สิบเอ็ดนะครับนี่เห็นไหมเอามาบวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับจากนั้นครับตัวหน้าครับตัวหน้าคือเลขเลขหนึ่งอย่างเดียวถูกไหมครับเลขหนึ่งใส่เข้ามาครับแต่ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับเลยต้องใส่ตัวสองครับเนื่องจากหนึ่งตัวหลังนั้นเป็นตัวตัวทดนั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้ออกมาเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับอ่ะเรามาดูคำตอบ มาดูตัวอย่างเล่นๆอีกตัวอย่างหนึ่งนะกันครับพี่บ๊อบคิดสดๆตรงนี้เลยพี่บ๊อบอยากได้สิบสี่คูณด้วยอะไรดีครับ อ่ะสิบเจ็ดก็ได้ครับสิบสี่คูณสิบเจ็ดนะครับสิบสี่คูณสิบเจ็ด บอกแล้วครับคำตอบตัวท้ายหามาจากอะไรครับหามาจากตัวหลังคูณกันถูกไหมครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดทดสองนะฮะอ่า ทีนี้ตัวต่อมาคือตัวหลังบวกกันสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดถูกไหมครับทดสองเป็นสิบสามใส่สามแล้วทดทดหนึ่งครับตัวหน้าคือเลขเลขหนึ่งอยู่แล้วนะครับทดอีกหนึ่งก็คือเป็นเป็นเลขสองนะครับคำตอบก็เลยออกมาเป็นสอง สาม แปดอ้าวจริงไม่จริงลองกดเครื่องคิดเลขดูแล้วรู้ครับว่าจริงและเร็วด้วยนะครับ ไม่เชื่ออย่างนี้ครับตั้งคูณเลยครับสิบสี่คูณสิบเจ็ดนะครับอ่ะคูณมาครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดสองนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ดทดสองเป็นเก้านะครับสี่ หนึ่ง สี่นะครับแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับอ่าตัวนี้เป็นแปดนะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สอง แปด สามโอ้ตรงกันด้วยนะครับไม่ต้องตั้งคูณก็หาคำตอบได้เช่นเดียวกันเอาโอเคนะครับอ่ะ จากการที่เราคูณกันได้เร็วแบบนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคคือตัวหลังคือเอาตัวท้ายคูณกันถูกไหมครับแล้วก็ได้คำตอบตัวหลังมีตัวทดก็ต้องทดตัวกลางต่อไปนะครับส่วนตัวกลางก็คือคำตอบที่เอาตัวท้ายมาบวกกันได้ตัวกลางนะครับส่วนตัวหน้าคือหนึ่งไว้ก่อนและถ้ามีตัวทดก็บวกเข้าไปนะครับมาดูครับที่มาที่ไปรู้สูตรอย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้ที่มาด้วยนะครับเนื่องจากว่าสิบเอ็ดคูณสิบสี่อย่างนี้ครับ เวลาคูณกันก็คูณตรงๆนะครับสี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ออกมาเป็นสี่สิบสี่นะครับเอาหนึ่งไปคูณบ้างครับหนึ่งคูณสิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดนะครับบวกกันได้หนึ่ง ห้า สี่มาดูตัวท้ายครับสี่เห็นไหมครับสังเกตอะไรไหมครับว่าตัวท้ายมันคือเกิดจากสี่คูณกับหนึ่งก็คือตัวท้ายคูณกันนั่นเองครับและสี่มันไม่มีตัวอะไรบวกมันก็เลยลงมาเป็นเป็นตัวท้ายคูณกันนั่นเอง ส่วนตัวนี่ครับเห็นไหมฮะว่ามันคือเกิดจากสี่บวกกับหนึ่งนะครับสี่บวกกับหนึ่งก็คือตัวท้ายบวกกันตัวนี้ครับตัวหน้าบวกตัวหลัง แล้วก็ด้านหน้าคือตัวหน้าคือเลขหนึ่งอย่างเดียวนะครับ มาดูฮะถ้าเป็นสิบห้าคูณสิบสี่กันบ้าง สี่ ห้าได้ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองนะครับสี่ หนึ่ง สี่ทดอีกสองเป็นหกอันนี้ได้หกสิบถูกไหมครับถ้าหนึ่งคูณสิบห้าก็ได้ได้สิบห้านะครับบวกกันได้เท่าไหร่ครับบวกกันได้สองร้อยสิบพอดีเพราะว่าศูนย์ดึงลงมาถูกไหมครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเป็นสองนั่นเองนะครับสองร้อยสิบมาดูครับศูนย์เกิดจากอะไรศูนย์เกิดจากตัวท้ายคูณกันอย่างที่พี่บ๊อบว่าครับห้ากับสี่คูณกันได้ยี่สิบใส่ศูนย์แล้วทดทดสองนะครับมาดูตัวถัดมานะครับเลขหนึ่งมาจากไหนครับบอกว่าพจน์นี้คือตัวท้ายบวกกันนะครับแล้วก็บวกตัวทดด้วยเมื่อกี้ทดมาแล้วสองนะครับตัวท้ายบวกกันคือห้าบวกสี่ได้ได้เก้าทดอีกสองเป็นสิบเอ็ดเลยใส่หนึ่งแล้วทดอีกหนึ่งนั่นเองครับส่วนตัวหน้าคือเลขหนึ่งนะครับตัวหน้าคือเลขหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกตัวทดตัวทดมาบวกอีกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองก็เป็นสองร้อยสิบนั่นเองที่มาที่ไปก็มาจากการตั้งคูณเนี่ยแหละครับแล้วก็สังเกตเอานะครับว่าเอ๊ะเราจะไม่ต้องตั้งคูณทำยังไงเพราะว่าการตั้งคูณเนี่ยข้อแรกเลยนะครับน้องต้องใช้ตัวเลขคูณกันทุกตัวทุกตัวไปข้อสองคือน้องต้องมาทดแล้วทดอีกทดแล้วทดอีกและข้อสามน้องต้องมาบวกเลขแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเสียเวลามากสู้ทำให้กระบวนการนั้นเสร็จภายในขั้นเดียวจำได้ใช่ไหมครับว่าคำตอบของเราเป็นยังไงบ้างครับการหาคำตอบเทคนิคคือ ตัวท้ายของเลขสิบกว่าๆคืออะไรเอามาคูณกันเป็นคำตอบตัวท้ายจากนั้นครับตัวถัดมานะครับก็คือเอาตัวหลังของตัวเลขสิบกว่าๆเอามาบวกกันครับและจากนั้นก็บวกด้วยตัวทดอีกทีหนึ่งส่วนตัวหน้าคือเลขเลขหนึ่งและถ้ามีตัวทดก็บวกเพิ่มขึ้นไปแค่นี้ก็จบเรียบร้อยไม่ต้องตั้งคูณแบบนี้ต่อไปนะครับและก็นี่คือ Click for Trick นะครับที่พี่บ๊อบจะนำมาฝากน้องๆเป็นประจำต่อเนื่องกันไปตลอดทั้งปีเลยนะครับสามารถคลิกเข้ามาดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท click for clever ดอท คอม นั่นเองครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์